สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง มโหสถบัณฑิต ตอนที่5พิสูจน์ ชายชู้ คนพาลกระทำกรรมอันชั่วช้า ก็สำคัญว่าสิ่งนั้น เป็นสิ่งประเสริฐ มองเห็นแต่เพียงประโยชน์ในโลกนี้เท่านั้น ไม่เห็นประโยชน์ในโลกหน้า ต้องได้รับเคราะห์กรรม ในโลกทั้งสอง ข้าพระพุทธเจ้าเห็นข้อความ แม้นี้ จึงกราบทูลว่า คนมีปัญญาเท่านั้นประเสริฐ คนโง่เขลาเบาปัญญา ถึงแม้จะมียศตำแหน่ง ก็หาประเสริฐไม่ สิ่งที่เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเราทุกคน มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือบุญ บุญ จะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เรา ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ โดยทำให้เป็นผู้ ที่สมบูรณ์ พร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ มีโอกาสทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างเต็มที่ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระบรมศาสดา จนกระทั่ง มีดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุมรรคผลนิพพานทั้งหมดนี้ ต้องอาศัยบุญทั้งสิ้น มีวาระธรรมภาษิตใน ทุตกนิกายชาดกความว่า คนพาลกระทำกรรมอันชั่วช้า ก็สำคัญว่า สิ่งนั้นเป็นสิ่งประเสริฐ มองเห็นแต่เพียงประโยชน์ในโลกนี้เท่านั้น ไม่เห็นประโยชน์ในโลกหน้า ต้องได้รับเคราะห์ กรรมในโลกทั้งสอง ข้าพระพุทธเจ้าเห็น ข้อความแม้นี้ จึงกราบทูลว่า คนมีปัญญาเท่านั้นประเสริฐ คนโง่เขลาเบาปัญญา ถึงแม้จะมียศตำแหน่ง ก็หาประเสริฐไม่ คำว่าคนมีปัญญาในที่นี้ หมายถึงปัญญาที่สามารถ ตรองเห็น ความเป็นจริงของชีวิต และหยั่งรู้ได้ลึกซึ้ง เชื่อมั่นว่า โลกหน้ามีจริง เชื่อในกฎแห่งกรรมว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เข้าใจแจ่มแจ้ง ในเรื่องของบุญบาป ซึ่งไม่มีในตำราทั่วๆไป ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ เหมือนที่ร่ำเรียนกันในทางโลก แต่ต้องศึกษา ในทาง พระพุทธศาสนาเท่านั้น จึงจะรู้แจ้งได้ ความรู้ หรือปัญญาชนิดนี้ สามารถปิดนรกเปิดสวรรค์และนิพพานให้กับตัวเองได้ คนมีสติปัญญาอย่างนี้ ผู้รู้ทั้งหลายเรียกว่า มีปัญญาพ้นทุกข์ สำหรับเรื่องมโหสถบัณฑิต ผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศนั้น จะได้นำ เรื่องการแสดงความสามารถในการตัดสินปัญหาอย่างชาญฉลาด ที่ทำให้ท่านได้รับการยกย่อง เชิดชูจากมหาชนทั้งหลาย นับเป็นเหตุการณ์ที่ใช้ปัญญา ได้อย่างน่าสนใจมากทีเดียว เรื่องมีอยู่ว่า มีชายหนุ่มเตี้ยแคระ ผิวดำชื่อ โคลการ มีความรักในสาวงามชื่อ นางทีฆตลา ชายหนุ่มนี้เป็นคนขี้เหร่ รูปสมบัติบกพร่อง มิหนำซ้ำ ทรัพย์สมบัติก็ขาดแคลน แต่ด้วยอานุภาพแห่งความรัก เขาจึงยอมตัวทำงานให้กับบิดามารดา ของนาง ทีฆตลา โดยไม่ได้รับค่าตอบแทน สุดแต่ใช้สอยหนัก เอาเบาสู้ ไม่มีบ่ายเบี่ยง ทำอยู่จนครบ7 ปี ก็ได้รับบำเหน็จ สมความปรารถนา ได้นางมาเป็นคู่ครอง ต่อมาชายหนุ่ม คิดถึงบิดามารดา เนื่องจาก ได้จาก มาเป็นเวลานานหลายปี เขาปรารถนาจะไปเยี่ยมบ้าน จึงได้อำลาพ่อตาแม่ยาย และชวนภรรยาสาวออกเดินทางกลับบ้านเกิด ระหว่างทางมีแม่น้ำขวางหน้าอยู่ น้ำในแม่น้ำไม่ลึกนัก พอเดินข้ามได้ แต่ทั้งสองไม่กล้าเดินข้าม เพราะว่ายน้ำไม่เป็น กลัวว่าน้ำเชี่ยวจะพัดตัวลงจมลงในแม่น้ำ จึงยืนรอคอยหาวิธีการที่จะข้ามแม่น้ำนั้น ขณะนั้นเองมีชายเข็ญใจคนหนึ่งชื่อ ทีฆะปิตถิ เดินเลียบมาตามริมฝั่งแม่น้ำ เห็นสามีภรรยายืนรออยู่ สังเกตดูท่าทางก็รู้ว่าเป็นคนกลัวน้ำ จึงนึกในใจว่าคงเป็นโอกาสดีของเราที่จะได้ค่าจ้าง และเมื่อมองเห็นนางทีฆตลาก็เกิดความรู้สึกหลงไหล ได้แซงบอกว่า น้ำในแม่น้ำนี้ลึกมาก ถ้าท่านทั้งสองอยากข้ามไป เราจะอาสาช่วยพาท่านข้ามไปทีละคน ทั้งสามตกลงกันว่าจะให้นางทีฆตลาข้ามไปก่อน แล้วค่อยย้อนกลับรับโคลการ ทีฆปิตถิให้นางทีฆตลาขึ้นขี่คอของตน พร้อมทั้งขนเสบียงอาหารและของฝากที่จะนำไปให้มารดาบิดาของนายโคลกาละไปด้วย เมื่อเดินไปสู่แม่น้ำยิ่งห่างฝั่งก็แซงย่อตัวลงเพื่อให้โคลการเห็นว่าน้ำลึกมาก ทำให้โคลการเกิดความหวาดกลัวว่าแม่น้ำนี้ลึกอย่างที่ชายแปลกหน้าบอก เมื่อถึงกลางแม่น้ำ นายทีฆปิตถิเอ่ยเกี้ยวพาราสี นางทีฆตลาว่า การอยู่คู่กับของชายหญิงเป็นวิสัยกรรมธรรมดาของสัตว์โลก เหมือนแมลงภู่คู่กับดอกไม้ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มสนทนากันด้วยความสนิทสนม ทีฆปิตถิเอ่ยขึ้นว่า นางผู้เจริญใจ คนอย่างโคลการ นอกจากจะนำความขี้ริ้วขี้เหร่มา ทำให้ความสวยงามของนาง ต้องอับเฉาลงแล้ว ยังไม่สามารถให้การบำรุงบำเรอ ได้สมภาวะของนางอีกด้วย นางไม่ควรจะเป็นคู่ของเขาเลย เขาพูดเกลี้ยกล่อมหมายจะได้นางมาเป็นภรรยา นางคีรตลาฟังแล้ว เกิดคล้อยตามคำของ ทีฆปิตถิ เมื่อข้ามถึงฝั่ง ก็ออกเดินทางต่อไป โดยไม่ได้สนใจสามีของตนเลย โคลการเห็น ทีท่าของคนทั้งสองในตอนแรก ก็คิดระแวงแคลงใจอยู่แล้ว ครั้นทั้งสองปล่อยให้ตนคอยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จึงเกิดความแค้น จนเกือบกลัว น้ำไปเสียสนิท ถึงกับ กล้าวิ่งกระโจนลงในแม่น้ำตามแรงโกรธ เมื่อถึงกลางแม่น้ำจึงรู้ว่าโดนหลอก เพราะแม่น้ำตื้นนิดเดียว ครั้นวิ่งขึ้นฝั่งก็วิ่งไล่กวด ตามคนทั้งสองได้ทัน ได้ตะโกนบอกให้หยุดแล้วขอภรรยาคืน แต่ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ได้แต่ทะเลาะ กันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงศาลาของมโหสถ มโหสถได้ให้คนไปเรียก ทั้งสามคน เข้ามาในศาลา สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ท่านสามารถเข้าใจเรื่องราวได้อย่างแจ่มแจ้ง เหมือนไปพบเห็นเหตุการณ์มาด้วยตาตนเอง แต่เพื่อจะแสดงปัญญา ให้มหาชนได้เห็น จึงบอกว่าจะช่วยวินิจฉัย ให้อย่างยุติธรรม จากนั้น นางได้พาคนทั้งสามไปรออยู่ณ ที่ศาลา แห่งหนึ่งห่างจากที่วินิจฉัย และให้อยู่แยกกันคนละแห่ง โดยเรียกนายทีฆปิตถิเข้ามาก่อน เมื่อมาถึง ก็ทำการไต่สวน เมื่อทีฆปิตถิ ถูกถามชื่อภรรยา ตัวเองยังไม่เคยถามชื่อของนาง จึงตอบส่งเดชไป เมื่อถามชื่อ ของ พ่อแม่ฝ่ายหญิง ก็อ้ำอึ้งอยู่ชั่วครู่หนึ่ง แล้วตอบโกหกไป มโหสถได้บริวารคนหนึ่ง จดถ้อยคำของ ทีฆปิตถิไว้เป็นหลักฐาน แล้วให้เขาออกไปรอข้างนอก จากนั้น ให้เรียก โคลการ เข้ามาถามทำนองเดียวกัน โคลการ ตอบโต้ โดยไม่อ้ำอึ้ง มโหสถรู้ทันทีว่า เป็นสามีตัวจริง แต่ให้คน จดชื่อไว้ แล้วให้ออกไปรออยู่ที่เดิม จากนั้นได้เรียกให้นางทีฆตลา เข้ามาถามถึงชื่อของสามี และบิดามารดาของนาง นางตอบโกหกมโหสถ ตาม นึก ชื่อได้หลังจากได้ไต่สวนมโหสถ จึงลงความเห็นว่า ไม่น่าจะเป็นไปได้ วิสัยหญิงชาย ที่เป็นสามีภรรยากัน ต้องรู้จักวงศกุลของแต่ละฝ่าย แสดงว่านางทีฆตลา คิดจะนอกใจสามีจึงโกหก ส่วนนายทีฆ ปิตถินั้น ไม่รู้จริงจึงโกหก ฉะนั้น นายโคลการ ก็คือสามีของนาง ทีฆตลาอย่างแน่นอน ทีฆปิตถิหมดทางที่จะโต้แย้ง ยอมสารภาพว่าตัวเองเป็นตัวปลอม โคลการจึงได้ภรรยาของตนคืนมา ด้วยการวินิจฉัยอันเที่ยงธรรม ของมโหสถกุมาร โคลการดีใจกล่าวชมมโหสถว่า พ่อเอ๋ย พ่อเจ้าพระคุณเอ๋ย เทพบุตรจุติจากฟากฟ้า ลงมากำเนิดในเมืองมนุษย์เป็นแน่ หากมิได้พ่อแล้วไฉนเลยข้าพเจ้า จะได้ภรรยาคืน ขอให้พ่อ จงจำเริญจำเริญเป็นมิ่งขวัญ ของประชาชนทั่วกาลนานเทอม แล้วอำลามโหสถเพื่อพาภรรยาไปยังถิ่นฐานของตน มโหสถบัณฑิตได้อบรมภรรยาของนายโคลการว่า ไม่ควรนอกใจสามี ควรให้ความเคารพบูชาสามี เหมือนพราหมณ์บูชาไฟ เพราะโทษของการนอกใจสามี มีแต่ทำทุกขติมาให้ และได้สั่งสอน ทีฆปิตถิว่า เป็นชายชาตรี มีร่างกายสมประกอบ ไม่ควรแย่งคู่ครองเขา จะทำให้ผิดศีล และเป็นเหตุให้ครอบครัวเขาแตกแยก ตนเองจะไม่ได้รับความสุขทั้งในปัจจุบัน และอนาคต จงเลิกทำอย่างนี้เถิด ครั้นตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไป นี่เป็นเหตุการณ์ที่แสดงถึงปัญญาอันลุ่มลึกของพระโพธิสัตว์ของเรา จะเห็นได้ว่าผู้ฉลาดในการวินิจฉัยต้องรู้จักพิจารณาวิเคราะห์ข้อมูล ช่างสังเกตและไม่มีอคติ ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จึงจะดำรงความยุติธรรมไว้ได้ ดังนั้นให้พวกเราทุกคนหมั่นอบรมตนให้เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ มีความยุติธรรม เมื่อถึงคราวปฏิบัติธรรม จะได้วางใจเป็นกลางๆ มีความบริสุทธิ์ ตั้งมั่นหยุดนิ่งได้อย่างสบายๆ เข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างง่ายๆกันทุกๆคนครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ